อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรพลาดของบูธเรา วันนี้ถ้าเกิดเรามาที่งาน Thailand Coffee Fest ผมจะพามาดูสิ่งที่ไม่ควรพลาดกับบูธ Worldwide Coffee เราจะเริ่มจากสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นแบรนด์ของ Wendougee เนาะ ก็เป็นเครื่องชงกาแฟจากประเทศจีน ซึ่งเน้นในเรื่องของเทคโนโลยีสุดล้ำ ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า Mentis แล้วก็จะมีรุ่นที่เป็น S Dragon ตัวนี้จะมีเครื่องบด Elise เครื่องบดตัว RK1 นะฮะ แล้วก็ตัว Data ที่เป็นเกียร์ปั๊มสามารถเล่น pressure ได้หลากหลาย ถ้าอยากรู้ว่ามันล้ำยังไง มันดียังไง เป็นสุดยอดนวัตกรรมยังไง โซนนี้ผมว่าไม่ควรพลาดสำหรับคนที่ชื่นชอบกาแฟพิเศษ และเครื่อง high-end สุดท้ายแถมให้ดีไซน์โคตรสวย อาจารย์เก้ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรพลาด
โอ้ทำไมครับ
ของบูธเราใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม นี่เลยครับผมเล็งตัวนั้นเอากลับบ้าน
<laughs> ขอจับบูธก่อนได้ไหม
โอ้โหอยากเล่นแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวมาเล่นตัวนี้ด้วยนี่มันอาวุธทำลายล้างโลก
อาจารย์เม้นมาแล้วเมื่อวาน
เหมือนยิงนิวเคลียร์ตุ้มตุ้มโอ้โห
ที่บอกไปเชื่อยัง
เชื่อแล้วเดี๋ยวขอมาเล่นนะอาจารย์
มาเลยมาเลยฮะ
นะเดี๋ยวขอมาถ่ายคลิปด้วย
มาหาอาจารย์เก้ได้ด้วยนี่โอเคอ่ะนี่ฮะเราจะมาบูธ
ได้ครับ
Slushy อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พลาดไม่ได้นะฮะเพราะว่า Slush World วันนี้เรามาทั้งหมด
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
12 รสชาติ น่าจะเยอะที่สุดในงาน แล้วต้องบอกว่าวันนี้เรามาพร้อมกับ partner คนอิตาลีนะฮะ เป็นของบริษัทฟู้ดเนตคนทำสลัดอันดับหนึ่งของอิตาลี ฉะนั้นวัตถุดิบทุกอย่างอร่อยชัวร์และผ่านการ develop สูตรโดย Worldwide Coffee ด้วย การันตีว่าดี อันนี้อะไรอ่ะ มีมะยมไหม <laughs> พูดเล่นโอเคพูดเล่นพูดเล่นอันนี้คือโซจู นี่ทำโซจู slushy ฉะนั้นใครต้องการโปรโมชั่นดีๆ ราคาโดนๆ การดูแลระยะยาวนะฮะ แล้วก็ศูนย์ service ที่ครบครัน สามารถมาหาเราได้ที่ Slush World ครับ
ยังไงก็ฝากสลัชชี่ด้วยนะคะ ใครที่อยากกินชาไทยแบบเนื้อนุ่มๆนะคะ ต้องมาที่สลัชชี่เวิลด์เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ
ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเครื่องทำ soft serve นะฮะ ปีนี้เราไม่ได้มาแค่บูธของตัวอุโกลินี่อย่างเดียวของ Slush World แต่ว่าเรามีหลากหลายแบรนด์เลยฮะ เช่นตัวนี้เป็นของเวลคูนะฮะ ซึ่งสามารถทำ soft serve ได้เลย อันนี้-12 แล้วนะ โคตรโหด นี่ ประมาณนี้เนื้อแบบยังไปได้ไกลกว่านี้อีกนะ นี่ อันนี้คือเนื้อแบบนุ่มๆเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องที่สามารถทำเนื้อแบบ cold cream แล้วก็แบบ soft serve ไอศครีมได้เลย อร่อยมากวานิลาที่สำคัญเนี่ย ผมใช้วัตถุดิบของ Foodnet partner เราทั้งหมดในการทำเนาะอันนี้ก็เป็นตัวที่ทำได้หลากหลายฟังก์ชัน พลาดไม่ได้ ต่อไปก็จะเป็นตัวอันนี้ฮะ Welcool S Series นะครับ เหมาะกับคนที่ต้องการเมนูสลัดโดยตรง ต้องการเนื้อเนียนๆ เนื้อแบบ cold cream เนื้อที่มัน texture ไม่ถึงขั้นแน่นมาก แล้วดูดขึ้นอร่อย โถใหญ่ 12 ลิตร มีไฟต่างๆ อันเนี้ยดีเลย มาดูได้ ส่วนไฮไลท์อีกจุดหนึ่งก็คือเป็นเครื่องสลัดนะฮะของแบรนด์ซามิเซอร์อันนี้เป็นแบรนด์จากยุโรปเหมือนกันเนาะเป็นของตุรกี ความเย็นเนี่ยทำเร็วมากใช้เวลา 15-20 นาที สร้างเกล็ดความเย็นได้เลย ถ้าทิ้งไว้สัก 30 นาที เนื้อแน่นเนื้อฟู และที่สำคัญเปลี่ยน display ได้มีไฟ LED ต่างๆ ก็เป็นมาตรฐานยุโรปในการส่งออก และที่สำคัญ7-Eleven แล้วก็ห้างสะดวกซื้อในตะวันออกกลางใช้เครื่องนี้เยอะมาก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบูธของ Flip Coffee อันนี้เป็นส่วนไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดเลยฮะ เพราะว่าอันนี้เป็น innovation ของการทำกาแฟ cold brew freeze dry นะฮะ แล้วก็สามารถที่จะละลายได้ในน้ำร้อน น้ำเย็น นมเย็นก็สามารถทำได้ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเรานะฮะ สามารถเก็บได้ 18 เดือน มีอย.ครบผลิตโดยโรงงานระดับโลกนะฮะ รสชาติมี 6 รสชาติ ไม่ว่าคุณจะชอบรสชาติกาแฟแบบเอธิโอเปีย โคลอมเบีย บราซิล ต่างๆ เรามี number 1 ถึง number 6 นะครับ
ค่ะถามเรื่องรีไซเคิลค่ะ พอดีตอบ
อ๋อได้ครับ มาเลยฮะ สวัสดีครับ ตัวนี้เราเป็น partner กับ Surplus Tech ครับ แล้วก็บูพายซึ่งจะเอาผลิตภัณฑ์ทั้งหมดส่งไปรีไซเคิล
ว่าเราใช้เราต้องเอากลับมาส่งที่บริษัท
ก็อาจจะมีจุด drop ไว้ อาจจะให้ลูกค้าเก็บไว้ อนาคตอาจจะส่งกลับมาเท่าไหร่ เราอาจจะมีแต้มคืนให้ ก็เราใช้การ upcycling ด้วยแล้วก็รีไซเคิลด้วยอนาคตอาจจะมีตัวผลิตภัณฑ์แบบนี้ครับ แต่ว่าจะเป็นกระถางต้นไม้ใหญ่ขึ้นมาเพื่อใช้ได้จริง ก็ 100%เรารีไซเคิลได้หมดครับ ใช่ฮะ เห็นไหมว่ามัน green แค่ไหน แล้วมัน sustain ยังไง แล้วมันรักโลกยังไงนะฮะ ฉะนั้นในเมื่อฟลิปรักโลกแล้วคุณต้องรักฟลิปนะฮะ คมไหมเพิ่งคิดได้เลยว่ะ คมมาก เพิ่งคิดได้เลยเหรอ นอกเหนือจากผลิตภัณฑ์ของฟลิปเนาะเราก็ยังมีเป็นกล่องแบบนี้ 6 ชิ้นและ 12 ชิ้นแบบคละรสแต่ถ้าคุณชอบแบบรสชาติเดียวๆ เราก็มีให้เลือกมากมายหลากหลายนะฮะ อยู่ข้างหลังนั่นเองเนาะที่สำคัญราคาดีมาก วันนี้ต้องบอกเลยว่าฟลิปปกติเนี่ยคุณซื้อกาแฟ cold brew 1 แก้วที่เป็นเอธิโอเปียราคามากกว่า 150 บาท หรือ 100 บาทแน่นอน แต่ฟลิปเนี่ยตัวนี้ราคาเพียงแค่ประมาณ 50 บาทเท่านั้นในการดื่มกาแฟ แบบสกัดเย็นแล้วก็ละลายง่ายพกพาได้ทุกที่แพ็กเกจน่ารัก แล้วก็รักโลกด้วยนั่นเอง ส่วนแก้ว Flip ตัวนี้เป็นแบบแก้วที่เราผลิตออกมา limited มากๆนะฮะในงานนี้ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้แก้วนี้ชงเครื่องดื่ม Flip แล้วก็พกไปทำงาน พกไปท่องเที่ยว พกไปออกกำลังกายเล่นกีฬาต่างๆ ได้เลย สามารถใส่ในกระเป๋านะพกพาขึ้นรถก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง item ครับแล้วก็ราคาพิเศษในงานด้วยนะครับส่วนใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ของ Flip แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มเพื่อนได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพิ่มเพื่อนตอนนี้มีการให้คะแนนฟรีด้วย พอคุณมีคะแนนคุณสามารถมาเป็นส่วนลดของ Flip ได้ ฉะนั้นเพิ่มเพื่อนก็ได้คะแนนแล้วครับกับ Flip นะฮะ สามารถสแกน QR code นี่ได้เลยนะ มาดู Vista กันบ้างดีกว่า ตัวนี้เป็นแบรนด์จากสเปนนะฮะของ e b o l i t o ซึ่งเป็นตัวท็อปของเขานะฮะในปีนี้เลยเป็นตัว MVP ซึ่งดีไซน์สวย ตัวนี้เป็นตัว Black Edition ซึ่งก็จะมีไฟ LED ด้วย ตัวนี้มีหมด 3 กรุ๊ป มีหน้าจอ display การใช้งานต่างๆ การสกัดทุกอย่างคือนิ่ม ถ้าใครรู้ว่า Expression Pro ดียังไง อันนี้คือร่าง 2 ของ Expression Pro ซึ่งผสานกับตัว Vision Vision มันจะมีดีที่หัวกรุ๊ปเนาะ ก็เอากรุ๊ป Vision มาใส่ แล้วก็เป็นเหมือนกับดีไซน์ Expression Pro สวยมาก แล้วก็ยังมีอีกหลายแบรนด์เนาะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Santos เครื่องบดต่างๆครับ แล้วก็เครื่องของ Magister เครื่องของ t o l e Espresso Mat นะครับ หรือว่าตัว BP รุ่นใหม่ของเรา สามารถมาที่บูธ Worldwide แล้วก็ชมสินค้าทั้งหมดของเราได้เลย ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ มีครบหลากหลายให้คุณเลือกอย่างที่คุณต้องการครับ